พากัน ดักจับ แมวน้อย คุณคิดว่าตัวอะไร นี่มันตัวอะไร นี่มันลายอะไร โอ้ ขนาดนี้แล้วเขายังไม่ตื่น แมวใครเนี่ย แมวใคร โอ้รบกวนเวลานอนนอน ด้วยความที่ว่า น้องน่ารักมาก น้องน่ารักมาก เราก็อยากเล่นกับน้อง เราก็อยากเล่นกับน้อง ดูดูดู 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 ดู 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 ดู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  นอนไม่ตื่นเลยนี่ โอ้โหมากินทุกวันแมวจรเลี้ยงจนอ้วน อือหือ ตื่นแล้ว ตื่นแล้วเหรอลูกอ๋อ อ๋อเหรอโอ้แม่ขอโทษอ๋อแม่ขอโทษโอ้แม่มากวนอ่ะนอนซะนอนซะแม่ขอโทษนะแม่ขอโทษอ๋อ จะนอนเหรอลูก นอน นอนกลางวัน เหรอ หิวยัง หิว จะกินตอนไหนจะตื่นไปกินตอนไหน อ่ะนอนซะอ่ะนอนซะนอนซะเอาแม่ขอโทษนะคะแม่ขอโทษค่ะ ขอโทษที่รบกวนจ้า แม่ขอโทษที่รบกวนนะลูกนะ นอนนะลูกนะ อืม โทษนะคะ เออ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 แล้วนอนอิ่มนอนตื่นแล้วค่อยไปกินข้าวนะลูกนะ เอออ่ะนอนช้านอนช้านอนช้าอู้รบกวนน้องไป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 